เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
คนสวย คนสวยน้องวันนี้คนสวยมีแฮงเหรอคะลูก ใช่ไหมคะ โอ้ยโอ้ยอ้วนก็อีอ้วนก็ดีใจจังเลยร้อนทั้งวันเลยได้อยู่ห้องแอร์แล้วค่ะอีอ้วนก็เลยแบบว่าโอ้ยอยากนอนนอนสักหน่อยดีกว่าเนาะ นอนสักหน่อยดีกว่าใช่ไหม โอ้ยมีความสุขจังเลยเย็นสบายจังเลยใช่ไหมคะโอ้ยเย็นสบายจังเลยนะใช่ไหมลูกอุ้ยเหม็นเลยเดี๋ยวไปอาบน้ำนะ เหม็นสีใช่ไหมน้องเหม็นสีเลยตัวน้องมีแต่ฝุ่นเลยโอ้ยดูมันอ้อนนะทุกคน มันอ้อน ตัวน้องมีแต่ฝุ่นเลยเนี่ยน้องต้องไปอาบน้ำ น้องต้องไปอาบน้ำแล้วอุ้ยทุกคนน้องร้อนทั้งวันเลยวันนี้น้องไม่ได้อยู่แอร์น้องต้องอยู่ในกรงเพราะว่าเขาทำบ้านให้น้องอยู่ใช่ไหมวันนี้เขาทำบ้านให้น้องอยู่ โอ้ยน้องก็เลยต้องอยู่กรงค่ะ ทุกคนดูมันอ่อน ไม่ให้รักได้ยังไงเนี่ยไม่ให้รักได้ยังไงคะโอ้ยไม่ให้รักได้ยังไง ใช่ไหม น้องวันนี้ค่ะ มานี่เร็ว ไม่ให้รักได้ยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่พี่เหม็นปะเนี่ยมันไม่ขึ้นเหม็นหนูไม่ขึ้นเหม็นเลย เหม็นตัวเองไหมเหม็นตัวเองปะ ฮะ เหม็นตัวเองเนาะเหม็น <laughs> โอ้ยคุณเลือดตนสาดเด้เนาะ ทุกคนมีคนเม้นเขาไหม ตัวเองมีคนเม้นเขาไหมอ่ะ ฮะ
ยังไม่คุยกับใครท่านจะเม้นไง
น้องเหม็นนะเขาคุยอยู่ นี่ไง มีค่ะ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่งขึ้นค่ะเพิ่งเหม็นใช่ไหม หรอคะลูกโอ้ย เย็นสบายจังเลยเนาะ เย็นสบายจังเลย เย็นสบายจังเลยนะคะ ใช่ไหมโอ้น้องเย็นเหรอคะลูกโอ้ยน้องอ้อนน้องอ้อนตึ้งหน่อยตึ้งหน่อยตึ้งหน่อย ตึ้งหน่อยโอ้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 ยหืมหืมหืม โอ้ย อ้อนเหรอคะลูกโอ้ยอ้อนเหรอคะ น้องมันนี่อ้อนไหมนะน้องมันนี่นอนไปแล้ว น้องมันนี่อ้อนไหมนะจ๊ะเอ๋ มาอุ้มหน่อย เร็ว มาเร็วอุ้มคนละข้างกับชาแนล ไม่ค่อยดีค่ะโอ้ย เรียกคนมาให้แม่หน่อยเร็วตอนนี้มันนี่เดินวนแล้วค่ะมันนี่อิจฉาแล้ว โอ้ยตาก็จะหลับ ตาก็จะหลับแล้วค่ะท่านผู้ชม ตาก็จะหลับแล้วค่ะ น้องวันนี้อิจฉาแล้วค่ะทำไงดีคะชาแนล ช่างมันเหรอเออชาแนลนั่งขายของช่วยแม่อยู่บอกมันนี่นะชาแนลนั่งขายของช่วยแม่ <laughs> ชาแนลนั่งขายของช่วยแม่อยู่ค่ะมันนี่ไม่ต้องอิจฉานะคะ มันนี่ไม่ต้องอิจฉา <laughs> ทุกคนมันอิจฉากันอะ มันอิจฉากันอะ ดูดิ ตัวเองดูมัน <laughs> พูดอะไรอ่ะแม่ไม่รู้เรื่องหรอกนะ พูดอะไรพูดให้เป็นคำเป็นภาษาคนใช่ พูดพูดมา พูดมา เออพูดดีๆ แม่ฟังไม่รู้เรื่องภาษาหมานะพูดภาษาคน เออพูดมายังไง ฮะ เออยังไงล่ะ พูดอะไรอ่ะแม่ไม่รู้เรื่อง
บอก มันบอก เข้าแอปแปลภาษาหมา
มัน มันอิจฉาชาแนลโอ้ชาแนลโอ้ โอ้ชาแนลโอ้ยพูดอะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย พูดเป็นภาษาคน ไม่เอาพูดเป็นภาษาคน แม่ฟังไม่รู้เรื่อง แม่ฟังไม่รู้เรื่องจริงๆ พูดใหม่ เออ ก็แม่อุ้มชาแนลขายของช่วยอยู่เนี่ย ชาแนลขายของอยู่ก็มันนี่ไม่ชอบกล้องอ่ะ เออยังไง ก็มันนี่ไม่ชอบกล้องให้ทำยังไง นี่ชาแนลชอบกล้อง ยังไงล่ะ เออยังไงจะออกไปอยู่ข้างนอกไหม ไม่ออกไปก็เงียบ ไม่เถียง ไม่เอา ไม่เถียงหนูจะพูดหนูก็พูดมา แล้วหนูจะให้ทำอะไรพูดสิ แม่ไม่รู้เรื่องเดินกลับไปกลับมาแบบนี้ ฮะ เนี่ยชาแนลยังอยู่เฉยๆในชาแนลขายของด้วย <laughs> มันนี่ จะเอาอะไร ก็มันนี่พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ ฮะ ยังไง แม่ฟังไม่รู้เรื่องหรอก เนี่ยชาแนลเขาก็เล่นกล้อง เขาอยู่กับคนได้อะมันนี่ไม่ได้เลย ไม่เอา ไม่พูด จะเอายังไงล่ะ เฮ้อ เอายังไงพูดมาเป็นภาษาคนแม่ฟังภาษาหมาไม่รู้เรื่อง ยังไง <laughs> สนุกเนาะเราก็อยู่ของเรา เราก็อยู่ของเราหมามันเป็นอะไรอะฮะมันนี่มันเป็นอะไรอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปในในในน้องฟ้าให้ดูทุกคน มัน มันพูด มันพูดมาเหลือแต่จะพูดเป็นภาษาคน มันอิจฉา มันอิจฉาชาแนลเนี่ยขึ้นมานั่ง ฮะใช่ไหมชาแนลมันอิจฉาเราลูก มาสิมานี่มาแม่อุ้มมา ให้แม่อุ้มไหม ยังไง มันจะให้แม่อุ้มไหมล่ะถ้าแม่ไปอุ้มมันมา ฮะ ถ้าแม่ไปอุ้มมันมันจะให้แม่อุ้มไหมชาแนล มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่มันชีไม่ได้แล้ว มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่มันชีไม่ได้ <laughs> มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาที่มันชีไม่ได้ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ล่ะ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ชีไม่ได้ โกโกวาที่ไม่ชีไม่ได้ ฮัลโหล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 เร็วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไหนมันนี่มันเป็นยังไงวะมันยืนเบิ่ง <laughs> วันนี้มันยืนดูอะชาแนลทำยังไงอะลูกเอามันขึ้นมาไหม ฮะ หืม ยังไง ยังไง ตัวเองถ่ายตอนไหนเขาจะเอาชาแนลลง ยังไงต้องการอะไร ให้ชาแนลลงใช่ไหม ใช่ไหมให้เอาชาแนลลง โอโอเคให้เอาชาแนลลงเนาะ ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเอาชาแนลลงให้แล้ววันนี้จะทำอะไรล่ะ ฮะมันนี่ไม่อยากให้ชาแนลอยู่นี่แล้ววันนี้จะทำอะไร